เบิ่งกับบ่ได้ <laughs> มาค่ะเพื่อนๆค่ะมากินซุปบักหมี่นำกันค่ะ ทุกคนค่ะเบิ่งเนี่ยโอ้ยเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ มาก็สิกินกับข้าวสวยค่ะ ก่อนอื่นก็ขอจักคำใหญ่ๆก่อนเด้อทุกคน หืมแซ่บอืมผักกาดดอกอืมเข้ากันคักอืมนัวหอมสภาพอืมใส่แต่ เอ ไอ หลายทุกคนมันเวลาเฮ็ดคลิปหน้าเรียวหน้าสดแล้วมันรับกับของบ่ได้ <laughs> ก็เลยพยายามสิเอาฟิลเตอร์ออกอืมอร่อยอ่ะสะระแหน่ก็มีนะทุกคนเอาใส่แล้วใส่อีกสะระแหน่ชอบใบมะกรูดหอมผักชีผักชีจีนผักชีหอมเป็นดอกอะผักชีลาวก็มีปุ่มจังซี่เลยทุกคนแล้วก็คุยคุยเอาซุปบะหมี่ต้องคุยอืมถ้ามีข้าวเหนียวเด้อเข้ากันโพดเห็นมานานมากขนุนกระป๋องบะหมี่กระป๋องแต่ไม่กล้าซื้อเพราะอะไรกลัวมันไม่อร่อยแต่พอเรามาทำแบบเนี้ยอร่อยค่ะทุกคนอืม นึกว่าจะไม่แซ่บ มันอยู่ที่เราปรุงนี่เอง อืม เสียงข้างบ้าน น่าจะเป่าลมยางของเล่นให้ลูก เสียงดัง เข้ากันคักพี่น้อง แซ่บ อืม อืม